ยูว่า
What's your name? ฮัลโหลครับสวัสดี
คนแรกว่าคุณเป็นคนแรกว่ะ
อะไร
ว้าผมมาแล้วมาคนแรกเลยว่ะ
โอ้โห มาคนแรกเลยเหรอ
ใช่แล้ว
มีโฆษณาเข้าเปล่า
แป๊บนึงดูก่อน
ยังไม่เข้ายังไม่เข้า
คนดูสองคนละ
เฮ้ยโป อะไรวะเนี่ยสีเขียวลองดูดิ เฮ้ยสีเขียว work ว่ะ ไม่ work ว่ะ สีขาวดีกว่า
เอาสีที่มันมองเห็น
นี่มองเห็นไหมล่ะ
ฮะโย
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาสีดำดีกว่า ดำ
สีดำ มันไม่เข้มไปเหรอ
เอสตี
เอ้ยสีนี้แหละสีนี้แหละเอาสีเดิมนั่นแหละ
สีขาว เอาออกเกะกะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เอ๊ะ
ดากอนมาดากอนแบ็คพี่นิกคิดว่าผมเก่งขึ้นไหม พี่นิกบอกสิ
อะไร
อืม
อยากสวมได้หน้ากากวะ
คน ผมเล่นรีทูนแหละเล่นกับรีทูนนี่แหละ
เช ด อยากได้นี่วะไหนวะ หัวขาว หัวขาว อยากได้หัวขาว
เอาดีจัดเลยจัดเลย
ไหนอะตัง
เฮ้ย
<laughs>
เจ็ดเจ็ด
เอา
ร้อยเท่าไหร่
เฮ้ยเอ้า หัว จี เอ็ม เยสแค่
เฮ้ยเอาเลย
ไหนอะ
ยี่พี่นิกโคตรโหดพี่นิกเปลี่ยนมาแจกได้หัว จี เอ็ม เอาเลยพี่
ไม่พี่
แรกก็
พี่กดทีเดียวเองนะ สุ่มฟรีอะแล้วมันก็มาหัว จี เอ็ม เลย
มันแรกก็หัวขาวไปพี่เชื่อผมหัว จี เอ็ม เชื่อผมเชื่อผมหัวขาวไม่ต้อง
<laughs>
เอาหัว
หัวขาวมายกเซตนะ
ผม
เออ ใช่
หัว จี เอ็ม ไม่แรงบอกเลย
รอกว่าด้วยนะ
เอ้ยไม่ใช่ หัวขาวไม่แรง
มันรอกว่าด้วยนะ จริงนะ
โมเน่โมเน่เอ็งเอาเอ็งเอารหัสพี่ไว้เล่นสร้างห้องเหรอ
อะไรนะ
เอ็งเอารหัสพี่ไว้เล่นสร้างห้องเหรอ
<laughs>
เนี่ย
เอาเอาเอารหัสพี่
เนี่ยมันมัน
ผมเอารหัส
สตรีมซะ
สร้างห้อง
เออตอนตอนพี่เล่นเสร็จแล้วมันมันมีมันมีเล่นรอบนึงแล้วก็สามสิบสองนาทีก่อนแล้วก็สิบสองนาทีก่อน
ใครวะ อ๋อ อ๋อ ใครวะเนี่ย
นี่
รีทูอ๋อ
ผม ใจดี เออ หัวห้องที่ไหนก็ไม่รู้ใจดี ผมขอเขาหนึ่งหนึ่งเขาให้
อ๋อแล้วแล้วไอ้สามแล้วไอ้ก่อนก่อนหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ฮะ
ก่อนหนึ่งหนึ่ง ก่อน
มันมีอ่ะ
ก่อนหนึ่งหนึ่งเข้าโซน หรือเปล่าวะ
อ๋อได้เวลาเรียนแล้วนี่หว่า
ก่อน อ๋อ ก่อนหนึ่งหนึ่งเล่นก่อน ก่อนหนึ่งหนึ่งเล่น แล้วสร้างห้องจาน
ป่ะ เดี๋ยวเราสร้างห้องกันดีกว่า ขอสร้างห้องแป๊บนึง
เอาแบบสี่สี่นะพี่เพราะผมต้อง
เอาสี่สี่เนาะโอเค โอเค โอเค
โอเค
กว่า กว่าจะมีเน็ต stream <laughs>
แล้วก็
คลิปนี้อาจจะหิวเงินหน่อยนะ
ดากอนตึกแล้วครับ
<laughs>
ก้อนตึกสุดแล้วครับ
ของจริงของจริง ของจริง
โอ้ยเอ้ยได้โล่พี่ผมได้เนี่ย ผมได้กางผมได้ กางเกงพี่ตูนอ่ะ เนี่ย
พี่ผมจำได้ไหม ผมไม่ได้ดูนานละ
ธีรพงศ์
พงษ์ภาเสก
จีนไม่จับ
ใครอะ
ที่ผมได้ชุดไอเนี่ย ชุดของพี่ตูนอ่ะ สีขาวอ่ะที่เขาบอกเลย
แป๊บนึงขอสร้างห้องก่อน มา
เดี๋ยวจะจะจะนั่งงี้ดิ เฮ้ยก็นั่งก็นั่งอย่างงี้ดิ
รับบัตรสร้างห้องก่อน
จะจะ
เย้เค รับละ มา สี่สี่เนาะ
แฟมมอสซี่ไกบู อะไรเนี่ย ชุดเขาชุดบัญชี
สร้างห้องสี่สี่พอเนาะ
ได้พี่ได้ได้
ผมมีเพื่อนซัมดองไหมวะ
จะเข้าทันปะวะ
มีอยู่นะ ใช่เหรอ พี่ชาย สี่สี่เนาะ
ถ้าซัมดองไม่เล่นเดี๋ยวผมปลอมตัวเป็นซัมดอง
เย้เค
เฮ้ยพี่ซัมดองเขาแต่งอย่างนี้ป่าวะ
สร้างละ มา ยู ไอ ดี ห้อง เจ็ดหนึ่งศูนย์สามเจ็ดแปดสาม เจ็ดหนึ่งศูนย์สามเจ็ดสามแปด
เจ็ด
เออ เจ็ดหนึ่งศูนย์สามเจ็ดสามแปด
เลขห้อง
มา
เลขห้องหนึ่ง
รหัส ปิดก่อน
พี่นิดเชิญผมหน่อย
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
รหัส เอ้าเฮ้ย stream delay ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ stream delay อ๋อ
ลอง
ไม่พี่นิด พี่นิดเชิญหน่อย
เอาพี่ซัมดองไม่อยู่
นี่ไงเดี๋ยวผมเป็นซัมนอง เชิญน้อง ดิกทีวีดูชุดผมดิ เหมือนเปล่า
ไฮไลท์เหรอพี่เล่นสี่สี่ธรรมดา
ธรรมดาก็ปรับกระสุนธรรมดา
คิดเก่งขึ้นไหม เก่งขึ้นเนาะ
เชิญ เชิญหน่อยพี่นี้ เชิญซัมดอง จีนแดงมา
ไหนวะ
เชิญ
ซัมดอง
อาทีจันวาพี่ซัมดองตัวปลอมครับ
ซัมดองไม่อยู่ อ้าวซัมดองไม่อยู่ อ่า
ซัมดองไปเที่ยวครับ
แป๊บนึงดูก่อน เปิดเพลง
วันนี้สักยาว เฮ้ย ผมเข้าไม่ทันแน่เลยนี่ทีวีช้าว่าชูบอกเลขเลย เข้ามาเองเลยครับ เพราะว่า
อะไรแป๊บนึง
จะออกข้างนอก เพราะตูจะพูด
ปิด
อะ พี่ทีวีบอกรหัสนะ
ยังไม่บอกรหัสกดไลค์ก่อน
โอเคกดแล้ว
แป๊บนึง สิบห้าไลค์แล้วกัน เบาๆ คนไม่ถึงก็กดซะ
อะไรครับเขียน
เฮ้ยผิด
รหัสง่ายไหมพี่ รหัสหนึ่งสองหนึ่งสองครับ
ตอนนี้เล่นได้ไหมเล่นได้ เข้ามาเองนะ
รหัสสิบเอ็ดสิบสอง
เฮ้ยไปเปลี่ยนตัวละครก่อน แอดเพื่อน โอเคไปเปลี่ยนตัวก่อน เนี่ยโตไม่เอาดีกว่า มาเกิดเขาวิ่ง
ถ้าเลือดน้อยยิงแรงจัง
อะไร
อายโตดีจะตาย นี่ชุดประจำเขา
ยังไม่ได้วอร์มเลยเดี๋ยวขอวอร์มก่อน
เสื้อแรง นี่ใส่เสื้อแรงด้วยกางเเกงกางเกงเดิน
เชิญมาเชิญมา เชิญ เชิญไงวะเนี่ย ปาบ
คนเดิมก็เชิญ
มายังเนี่ย สิบห้าไลค์นะ
ยิงไง
ฮะ
อุ้ยอุ้ยผมกลัวเข้าไม่ทันว่ะ
มายังมายังขอสิบห้าไลค์
เฮ้ยคนดูสิบห้าแล้ว
เฮ้ย คนดูกดไลค์ดิ ไม่กดก็ไม่ได้เล่นอ่ะ กดไลค์ดิครับ กดแชร์ด้วย
พอคนดูเข้าเสร็จแล้ว
เฮ้ย
ไลค์ลง
มากูนาเคนเชิญ วาย เอ็ม แซด ดีกว่า
โอ้ไม่เชิญกูอันนั้นไอ้อันนั้นไอ้ฟุกแล้วน่ะ
แต่งตัวแบบนี้ ไหนวะ
อันนั้นอันนั้นไอ้ฟุก
ซัมดองไม่อยู่
นี่ไงซัมดองเนี่ย ทีอาร์ทีจันวาเนี่ย
ครบสิบไลค์ สิบห้าครับ สิบห้าไลค์
ซัมดอง
สิบห้าไลค์
กระดอก
ฮัลโหลโลโล
ซัมงอ
เจ็ดหนึ่งศูนย์ เฮ้ย สามเจ็ดสามแปด
อย่าเพิ่งบอกมึงก็เข้าเกมสิโง่
ใครเข้าเกมอยู่
ใครเข้าเกมอยู่ ขอเจ้าเกมก่อนโอ้ตกภาษาไทย
เฮ้ย เน็ต เน็ต เน็ตเน็ต
โอ้ย stream delay โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่ละเน็ตกูเองละ
เฮ้ย เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เฮ้ย เอ้า อ๋อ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  เน็ตจ๋า เน็ต อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะ stream stream อย่าเพิ่งหลุดนะ
อ๋อ stream หมุน
เป็นเพราะอะไรอ่ะ
อันนี้คือพี่ปิด stream เหรอ
พี่ไม่ได้ปิด พี่เปิดแล้ว พี่ปิดเปิดใหม่เฉย
อ๋อ
แต่ทำไมมันแดงเถือกอะ stream อะ
เออไม่เกี่ยวกับเน็ตผมเลย เฮ้ยทำไมโอ้
เออ
stream หมุนตายเถอะ
เดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมันก็มา ไอ้น้องใจเย็น
เดี๋ยวผมเข้าห้องไม่ทัน
มาแล้วมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เฮ้ย คนดูสิบเก้าได้ไงวะ เฮ้ย stream
ผมต้อง สร้างห้องทั่วไปแล้ว
stream ไม่หมุนนะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วนะ
stream หมุน stream หมุนครับฮัลโหล
stream หมุนบ้างไหม เฮ้ยทำไมเน็ตมันแดงอะ
ทุกคนลอง restream
เออ restream ด้วยหมุนปะโมเน่หมุนปะ
หมุนหมุนหมุน หมุนติ้วติ้ว
หมุนเหรอ
หมุน
มันพอ
ใช่ stream หมุน
หมุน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 รอกันรอกัน
บอกรหัสเลย
เอ้ยมาละเน็ตมาละเน็ตมาละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ใครวะ
สิบหกไลค์
มาละเลิกหมุนยัง
เลิกหมุนละ ยังหมุนอยู่
เออได้ละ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  สิบห้าไลค์แล้ว กดติดตามให้ด้วยนะใครที่มาใหม่เด้อ
โอ้พี่เร็วๆสิ เอ็ก ที ดี
เอ้ยโมเน่เข้าห้องให้ทันนะโมเน่
โอ้เข้าไม่ทันแน่
เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามารีทู
โอ้ยนี่
รหัสก็คือ
พี่ ดูชุดด้วย ไปแล้ว ซัมดองครับ
เข้ามา เข้ามาเลย เอาโมเน่ไม่ไปอยู่ฝั่งโน้นน่ะ พอดีอยากตบอ่ะ ว่างหนึ่งที่นะว่างหนึ่งที่นะ stream ใครสะท้อนวะ เต็มแล้วนะฮัลโหล เต็มแล้วนะ โมเน่ไหวป่ะเนี่ย อาร์ ยู เค ตึงนะเนี่ย อาร์ ยู เค อ่ะ เอส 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 ว่ะ เอส เอส เจอตี้ เอส เอส ว่ะ กดเลยนะ กดยังวะอ๋อกดละ ไม่ทันรอตาหน้านะครับ
ได้ข่าวว่าพี่ได้ข่าวว่าพี่นิกเจอแรงแดงเหรอ
stream หมุนติ้วติ้วติ้ว
ได้ข่าวว่าพี่นิกเจอแรงแกนเหรอ
ใช่ก็พี่เจอกันแล้วแกนไง
นี่ซัมดองนี่
ไหนซัมดองไหนอะ นี่เหรอซัมดอง ปากคอไปหนึ่งที แต่งตัวเหมือนมาก
หมวกซัมดอง เฮ้ยทำไมมีแค่สามคนอะ
เฮ้ยทำไมทีมเรามีสามคนน่ะ
โอ้
เออว่าลืมอ่ะลืมว่ามันว่างหนึ่งที่
มันหลุดมันหลุดอ๋อมาแล้ว
ไม่เป็นไรเราต่อให้เขา เฮ้ยเฮ้ยกูเกือบตาย มันลุมมาด้วยดิ เฮ้ยอะ เฮ้ยเล่นลุมหมอ เน็ตเน็ตไม่ดีฮัลโหล มาเบาหน่อย
ทำดอง
เฮ้ย เน็ตไอบอลดีเลยมาก
ห้องน้ำครับ
เออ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 บักคำ เฮ้ย เน็ตปิงร้อยเก้าสิบ ทำไมมันเป็นงี้อ่ะ ปกติสตรีมไปเล่นไปไม่หมดนะ
เอาพี่มันออกมันออก
ไม่เน็ตมันปิงอย่างเงี้ย
พี่เพื่อนเราออก
หัวแตกแบบงงๆ ไหนอะซัมดองไม่เห็นทำอะไรเลย
อะไรหมด
เออ พี่วายเอ็มแซดได้เล่นไหมเนี่ย เอ้ย หัวแตก ไฮไลท์ ไฮไลท์
ดูทีมเขาดิทีมเราไม่เล่นเลย
เฮ้ย ไฮไลท์เลยอะ
พี่ดูทีมเราดิ
เฮ้ย ไฮไลท์ว่ะ
เอามึงดูทีมเราดิ
ทำไปได้ไงวะ มันเก่งเหลือเกิน
นี่ดูทีมเราดิ
ไหนอะทีมเรา โอ้โห ไอทีมเรามาแล้วว่ะ
ไอ้นี่ทำไป
เอ้ย โมเน่ โมเน่แย่งคิวพี่อะ โอ้ว่าจะเก็บไฮไลท์ว่ะ
อะไร
เออ แย่งทำไมก็แค่คิวเดียวเปล่าวะ
พี่เพื่อนมัน มาแล้วโดนโดน
ใช่เหรอ
อะไรครับ อะไรครับผมดื้อครับ
เก็บไฮไลท์เนี่ย
ตังตอบครับ
ซื้อลูกซองมาเลยเหรอพ่อหนุ่ม เฮ้ยอัดตัว นี่ไงโดนอัดตัวกลับเป็นไง เกือบแตกปะล่ะ
ตัว
เฮ้ยหาย ไปไหนเหรอพ่อหนุ่ม
อุ้ย ตัดออกครับ ครับตัดออกครับ
เฮ้ยเน็ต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 วาร์ปได้ เฮ้ยอย่าพึ่ง
จะตัวซัมดองไหม
เฮ้ย เน็ตปิง วาร์ปได้เฉย โมเน่ทำไรอ่ะ
อะไร โอ้ โอ้โห ไม่อร่อยเหรอ
อะไรอ่ะโมเน่
มันอร่อยโหยอร่อยหลังให้ มาชุบแล้ว ชุบชุบมันมาชุบชุบ ผมก็ ทีมซัมดองจะตายครับ ครับ
เอาอัดตัว เอา อะไรอ่ะ ตัวไก่อัดตัว
อ่า ไอ้ดากอน
อ่าอัดตัว เล่นเป็นวะเนี่ย โอ้ เล่นอัดตัว อะไรวะ
โอ้ย
โอ้ อุตส่าห์ได้สามหัวแล้ว มาเล่นอัดตัวอย่างนี้หรอ
นิกอย่าหัวร้อนครับนิก
จบแล้ว เน็ตก็ยิ่งปิงอยู่
คุกกี้ไม่ทำอะไรเลย ปั่นทีวี ที่มัน ตัว พี่มันเอาตัว เอาเหี้ยยิงหัวเฉย เอาชุบด้วย โอ้ชุบอ่ะทีมนู้นอ่ะ โง่ วะ เอาแล้วชุบอ่ะเล่นชุบอ่ะโอ้ดีๆเล่นชุบ
สามหัว
เออ
สามหรือสองวะ ไม่รู้ อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ ฮัลโหล ไอตัวนี้เล่นอัดตัวนะเว้ย
กูจะมาเอาปืนแม่งก็ยังจะยิงกูเอ้า
สามหัว
ไอคนที่แต่งชุดไก่อะ แต่
ตั้งชุดไก่เลยอัดตัว
เออเออ ตัก ทีมหมด
สตรีมหมุน ไม่เป็นไร ช่างมัน
ต
อันนี้ยังเน็ตปิงอยู่เนี่ย
อ้าวพี่
เฮ้ย ใครดาวอ่ะ เฮ้ย วาร์ปได้ เอาเอา เอาเอาเอา
เฮ้ยพี่นิดเดี๋ยวตาย
วาร์ปได้เฉย
คุมพี่นิด ตายไปซะ โอ้ไป ตาย ลำดองมันคม
เฮ้ย ทำไรอ่ะ น้ำยา
ตัวนั้นไงโห นี่ไง
ซ้ำทำไมเก็บไฮไลท์เนี่ย มาดิ หัวเม็ดนึงนะ เอาอัดตัวเฉยเลย
เอาทองพวงมา
แปดหัว
ได้
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เด้อ มีแกน สวัสดีตอนเช้า ใช่ครับ สวัสดีครับ
โอ้ยไม่กันทอง
ได้กี่หัวเนี่ย แปดหัว
หมดอ่ะ
จะเอาอีกอะ ทำไมอะ
ตำน้อง เฮ้ย
เอ้ย โดนหัวเม็ดนึง เอ้ย อัดตัว ไม่ไหวนะ
เอา
อะไรอะ
คุย กูจริง
ชุบทำไมอะ
เนี่ยหน่อย
ไม่ต้องชุบ ไม่ต้องชุบ หัวแตก
หล่อย
เฮ้ย อัดตัว พี่สร้างอีกไหม
หล่อย
สร้าง เฮ้ย ไหนวะ
มันชื่อว่า เอส เอส แม็กกูเตะออกแขนแล้ว
โอ้ ตัวแตก
หลอยกันจ้าไอ้โง่ เอส เอส สองคนเลย
อะไรอ่ะ ตัวแตก ผมไม่เคยอัดตัวใครนะ ที่คุณอัดตัวผมนะ โอ้โห
ตีหมุน ตีหมุน ตีหมุน
เน็ตมันปิงอ่ะ ขอโทษที นี่ไงสันไงล่ะ
เครีสตรีมเสร็จแล้ว แชทหายไปไหนเนี่ย โอ้โห มัน ทุย โอ้ย
เฮ้ย
ไงล่ะทีมนู้นออน
ตึงอ่ะตึงอ่ะ ตึงนะ
ออนทีมนู้นออนกระโปรง
อย่าให้เน็ตหายปิง เมื่อกี้เอสอัดตัวเหรอ ใครสอนให้อัดตัว ไม่ใช่พี่สอนนะ <laughs>
นี่อย่าซ้ำดอง
เอ้า สตรีมหลุดแล้วเหรอ
ไป จุด
อะไร ใครปิดสตรีม ยังไม่ได้ปิด
ฝั่งที่